โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund บอกก่อนแนะนำจอนชาวไร่เลยนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทุนจดทะเบียนบริษัทเนี่ยถึงสองล้านบาทแล้วก็รับเติมเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถทักไปที่แฟนเพจได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปหรือว่าใครอยาก add ไลน์หรือว่าโทรไปเนี่ยก็สามารถโทรได้เหมือนกันแล้วก็แพ็กเกจแพงที่สุดเนี่ยราคาเติมในเกมนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถ้าเติมกับจอห์นชาวไร่เหลืออยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทลดไปเรียกได้ว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าของร้านจอห์นชาวไร่เนี่ยเขาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับเนาะก็อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยหกนะด่านอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผมเรียกได้ว่าเล่นมาประมาณเดือนกว่าๆเดือนครึ่งแล้วเนี่ยด่านยังอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อยู่เลยเรียกได้ว่าเติมหนักพอสมควรเหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนตัวของอีเวนต์ศึกย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหมเขาจะมีแพ็กเกจที่เราสามารถดูโฆษณานะครับเพื่อเอารางวัลที่เป็นหินคุมหมากเนี่ยเอาไปแลกตัวละครเนี่ยได้เพิ่มด้วยนะครับฟรีๆเลยแล้วเราสามารถมารับหินคุมหมากเนี่ยทุกๆสี่ชั่วโมงจะได้ยี่สิบเหรียญด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหมเราเนี่ยจะสามารถปลดล็อกตัวละครระดับสีเหลืองได้อ่าวันพรุ่งนี้จะสามารถปลดล็อกตัวละครระดับสีแดงได้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครสีเหลืองว่าเราควรเลือกอะไรดีที่มันจะมีประโยชน์มากๆในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นอันอื่นก่อนอย่างเช่นโปรโมชั่นเติมเงินนะครับสังเกตว่าวันแรกเนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่าไอตัวอันสุดท้ายราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเราจะได้สัตว์เลี้ยงสายโต้กลับถูกไหมอ่าเป็นของสายนักรบเลยนะครับซึ่งถ้าผมได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มาผมเปลี่ยนไปเล่นสายนักรบอ่ะผมจะมีอัตราโต้กลับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออผมน่าจะต้องแลกนะแล้วก็เอาไปรีวิวสายนักรบอ่านะแล้วก็วันที่สองครับเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เขาจะมีให้เราซื้อแพ็กเกจสามสิบห้าบาทใช่ไหมอ่าตัวนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้แพ็กเกจสามสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับตัวเนี้ยแล้วก็จะมีแพ็กเกจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเห็นไหมก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะเห็นไหมนี่ครับเหมือนเดิมเลยเนี่ยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คราวนี้จะมีแพ็กเกจสามร้อยห้าสิบเก้าบาทก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมแต่ผมเนี่ยอยากลองให้เพื่อนๆรอไปลุ้นวันที่ห้าดูเผื่อวันที่ห้าเนี่ยแพ็กเกจราคาสามสิบห้าบาทเขาอาจจะเอาตัวละครไอตัวที่มันเป็นตัวอันนี้มาขายในราคาสามสิบห้าบาทก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องมารอดูเนาะถ้ามันไม่มีขายเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะต้องซื้อเหมาเหมาเนี่ยในราคาประมาณหกร้อยบาทเท่ากับไอตัวอ่าสายคอมโบนักธนูเลยที่เป็นตัวกล้วยใช่ไหมอ่าไอตัวชักโครกเนี่ยนะครับมนุษย์โถส้วมเนี่ยก็น่าจะเหมาไปในราคาหกร้อยเหมือนกันใช่ไหมอ่าแต่ว่าวันที่สองครับสังเกตว่าเขามี skin ฟรีให้เรานะเห็นไหมอ่าเป็นในส่วนตัวของหน้ากากนะครับถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยหน้ากากตัวเนี้ย จะเหมือนตัวนี้เลย แล้วก็ถ้าเราไปเล่นในด่านถึงด่านสามเนี่ยเราจะได้มงกุฎมาเห็นไหมมันจะเป็นมงกุฎแล้วก็หน้ากากครบเซต costume เลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้เปิดเพิ่มอีกสามด่านนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วกันว่าตัวละครตัวไหนน่าโดนนะครับอย่างเช่นตัวงูเนี่ยนะครับแลกในราคา สี่สิบห้า เหรียญหมากใช่ไหมตัวละครของเขาเนี่ยเมื่อออกรบเนี่ยนะครับมันจะปล่อยระเบิดควันสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage เพิ่มเติมขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโต้กลับหรือก็คือสะท้อนกลับไอเนี่ย จะเป็นตัวละครที่มี skill อ่าระเบิดควันที่ทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มเติมขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็มีสถานะโต้กลับนะครับก็ดีเหมือนกันดีดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นตัวมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็คือเมื่อโจมตีมีอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ พลังงาน skill active ของเป้าหมายเนี่ยหยุดฟื้นฟูต่อเนื่อง ศูนย์จุดห้า วินะครับเมื่อโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นโจมตีติด cri ตัวเนี้ยเรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถแบบว่าฟื้นฟู skill อ่าของเขาได้นาน ศูนย์จุดห้า วิใช่ไหมแล้วก็เมื่อเราโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติด cri อ่าตัวเนี้ยเอามากันไม่ให้ตัวละครอีกฝ่ายเนี่ยมันฟื้นฟู skill ได้นะครับหรือว่า cooldown skill ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยดีกว่าสฟิงค์สฟิงค์เนี่ยนะครับอ่าหลังออกรบเนี่ย อ่าหลังออกรบเนี่ยเพิ่มลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดต่อเนื่อง แปด วินาที เมื่อโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นโต้กลับนะอ่ะเมื่อโดนโจมตีสิอ่ะเมื่อโดนโจมตีพูดง่ายๆคือตัวเนี้ยเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส counter attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อปล่อยออกรบเนี่ยจะทำให้พันธมิตรของเราเนี่ยได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วิ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเอามาใช้คู่กับตัวสีแดงตัวอื่นได้ สังเกตว่าเราสามารถลงตัวละครได้สิบตัวใช่ไหมแต่ว่าตัวละครสีแดงเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหมอ่านี่ เนี่ยมันมีประมาณเจ็ดตัว เพราะฉะนั้นเราเอาตัวเนี้ยเข้ามาแทนที่ได้อ่าประมาณนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีเจ็ดตัวตัวเนี้ยผมมองว่าน่าแลก เออเพราะว่ามันเป็น passive ที่ได้ทั้งทีมนะครับนะแล้วก็ตัวนี้อ่าหลังออกรบจะได้รับลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาทีนะครับสูญเสียลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นโต้กลับตัวนี้เมื่อออกรบแล้วตัวของเขาเองนะจะได้ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีเนี่ยจะสูญเสียลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะยืนได้ประมาณ สิบ วิเท่านั้น เอามาเป็นตัวแท้งได้นะครับอ่าแต่ว่ามัน sup ได้แค่ตัวเองนะ sup เพื่อนไม่ได้ก็น่าแลกเหมือนกันเอาเป็นตัวแท้งเอามาเป็นตัวยืนเลย แล้วให้ตัวเนี้ย buff ทั้งทีมนะประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ตัวจระเข้ครับ เมื่อชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกภายใน ห้า วินาทีต่อเนื่องจะฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโจมตี กับโจมตีเร็วเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หน้าแรก หน้าแรกเพราะอะไร ถ้าเลือดเขาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ ภายใน ห้า วินาทีเขาจะฟื้นฟูเลือดตัวเองเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมพลังโจมตีและความเร็วโจมตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพอเผลอๆเนี่ยมันดีกว่าไอ้นี่อีก ไอ้เนี่ยมันลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันลดความเสียหายเรื่อยๆ ทุกๆวินาที แต่ไอเนี่ยมันฟื้นฟูเลือดตัวเองเด้งขึ้นมาเลยปื๊ดเดียวเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พูดง่ายๆคือเหมือนมีเลือดอีกหนึ่งหลอดนะครับ และพลังโจมตีและความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าเอาเหมือนกัน ไอตัวเนี้ยน่าเอา เออ อันเนี้ยน่าน่าซื้อนะ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวเนี้ย มันน่าซื้อกว่าตัวนี้อีกด้วยซ้ำเออ เพราะว่ามันเหมือนมีเลือดอีกหลอดหนึ่งเลย แล้วก็ damage กับความเร็วโจมตีมันเร็วขึ้น ถ้าไปประจันหน้ากับอีกฝ่ายคือแม่งกัดแบบปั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 บเลย เหมือนเราไปเจอมันในด่านอะโคตรน่ารำคาญเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวลิงนะครับ อ่า โจมตีทั่วไปมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นโจมตี combo เมื่อโจมตีทั่วไปและโจมตี combo จะยิงกระสุนเพิ่มหนึ่งนัด โอ้ ตัวนี้โจมตีธรรมดานะครับ อ่า เมื่อโจมตีทั่วไปและโจมตี combo อ่า พูดง่ายๆคือตัวเนี้ยโจมตีทั่วไปเนี่ยมีโอกาสกระตุ้น combo เนี่ยหนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี combo แต่ว่าโจมตีทั่วไปและโจมตี combo เนี่ยจะเพิ่มกระสุนอีกหนึ่งนัด แสดงว่าตัวของเขาอ่ะโจมตีธรรมดาคือสองครั้ง แล้วมันมีโอกาสติด combo อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไงก็ติด combo ถูกไหมแล้วคราวเนี้ย มันติด combo มันจะบวกกระสุนอีกหนึ่งนัดด้วย เพราะฉะนั้นการโจมตีธรรมดาเนี่ยโจมตีธรรมดาเนี่ยสองนัดอยู่แล้ว ถ้าติด combo ไอ combo นั้นก็ยิงกระสุนเพิ่มอีกหนึ่งนัด ไอเนี้ยเป็นตัว carry ที่ดีมากๆ ผมว่าเป็นตัว carry ที่ดีเลยนะครับอ่าแล้วก็จอมเวทครับ หลังออกรบจะอัญเชิญวิญญาณอ่าวีรบุรุษมาเยือนที่มีโจมตีเร็วสามทุกครั้ง โจมตีทั่วไปสร้าง damage อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกเป็นเป้าหมายนานสิบวิอ่ะผมรู้แล้ว skill ของไอตัวเนี้ยมันเหมือนกับ skill ตัวนี้นะ มันจะเหมือนกับ skill อ่าเรียกวีรชนของตัวนี้ อ่าโจมตีทุกๆสามครั้งเนี่ยสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่นานสิบวิไม่ถูกโจมตี พูดง่ายๆคือเป็นอมตะ อ่าเพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเรียกเขาออกมาใช่ไหม อ่าไอตัวเนี้ยเรียกเขาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกวิญญาณวีรชนเนี่ยมาช่วยเราใช่ไหมเราโจมตีทุกๆสามครั้งเนี่ยมันก็จะโจมตีช่วยเราสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกเป็นเป้าหมาย ผมมองว่าสู้ไอลิงไม่ได้ เป็นตัว carry ที่สู้ลิงไม่ได้นะแล้วก็ไอตัววิญญาณเนาะหลังออกรบจะปล่อย skill ผ่อนปรนนะครับอ่าหย่อนยานทันทีสร้าง damage อ่าในขอบเขต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้เป้าหมายโจมตีลดลง ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ โจมตีทั่วไปมีโอกาสติด stun อ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยทำให้อีกฝ่ายโจมตีช้าลงนะ ช้าลง ยี่สิบห้า วินาที ไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ แล้วก็มีโอกาสโจมตีทั่วไปเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ผมว่าเยอะนะ โจมตีสี่ครั้งก็ติด stun อ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบรรดาตัวสีเหลืองทั้งหมด ถ้าถามผมนะ ผมจะเลือกตัวเนี้ยมาเลย เพราะว่าใช้ได้กับทุกโหมดเลย เพราะว่ามันเอามาร่วมกับตัวสีแดงเนี่ยแล้วเก่งด้วย ไอเนี้ยน่าซื้อนะครับ แลกไปก่อน และต่อจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการตัวแท้งเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยดี แล้วก็ตัว carry ตัวนี้ดี เออ ถ้าถามผมนะ ผมจะเลือกตัวแท้งมายืนก่อนปุ๊บ แล้วก็เลือกตัว carry ตัวเนี้ยมายืน เพราะว่ามันตียังไงมันก็โจมตีธรรมดาสองครั้งแถมโอกาสติด combo มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โจมตี combo ก็ติดสองครั้งใช่ไหมโจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็โจมตีธรรมดาก็เพิ่มอีกหนึ่งครั้งอ่ะ ผมว่ามันเป็น carry ได้ อ่ะเหลืออีกอันสุดท้ายแล้ว ถ้าถามผมนะอันสุดท้ายนะ ผมว่า stun ดี ตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยดีนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าตัวละครที่สามารถทำให้อีกฝ่ายโจมตีลดลงแล้วก็ stun ได้โอกาส ยี่สิบห้า เนี่ย ผมว่าโอเคนะ เออ ผมว่าโอเค เออแต่ว่าอยากได้ตัวแท้งอีกหนึ่งตัวนะ อยากได้ตัวแท้งอีกหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่สามารถ stun อีกฝ่ายได้ ผมว่าตัวเนี้ยโอเค เพราะฉะนั้นต้องเลือกส่วนตัวเนี่ยสามตัวเนี้ยเป็น base เลยก็คือตัวนี้ตัวแรกตัวสองตัวสามใช่ไหมอีกสองตัวเนี่ยไม่เอาตัวแท้งก็เอาตัวมา stun อีกฝ่าย ถ้าตัวแท้งเราไม่พอต้องเอาตัวนี้ ถ้าจะเอาชัวร์นะ ถ้าจะเอาชัวร์ผมว่าเอาตัวแท้งอ่ะมายืนไว้ดีกว่า เออ มายืนไว้ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้ามันไม่มีแท้งมันก็ยืนไม่ไหวใช่ไหมอ่าหลักๆคือผมจะเล่นประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปลงด่านดูครับ อ่าเงื่อนไขยังไม่สำเร็จ โอเคเอ่อตัวละครที่ไม่มี status ผมจะเอาออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่มี passive ปลดออก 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 โอเค อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเลือกตัวละครสีแดงต่อนะครับ แต่ว่าตัวละครที่ใช้กับสีแดงได้เนี่ยคือตัวนี้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มด่านเลยแล้วกันนะครับ มา เราลงตัวแท้งไปก่อนนะสอง สอง สองอันเลยนะครับอ่าปึ๊บใช่ไหมแล้วก็ปล่อยนี่ ปล่อยนี่ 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 อ่า ไอตัวสฟิงค์เราเอาลงสุดท้ายนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสฟิงค์อ่ะมันจะทำให้พันธมิตรทั้งหมดเรา damage อ่า เรียกได้ว่ายังไงอ่ะ ลดลง ยี่สิบเปอร์ใช่ไหม อันนี้คือผมเอาไปไว้กลางเยอะเกินนะอ่าเนี่ยชนะเลยครับ คือมันเก่งมาก คือสฟิงค์อ่ะ ถ้าลงปุ๊บลงหลังเพื่อนอ่ะ เพื่อนจะได้รับ damage น้อยลงเลยถูกไหมอ่า รับของครับ นี่ได้อีกนะ ส่วนตัวผมอ่ะ ผมมองว่าเก็บเหรียญ อ่า คุมหมากไว้ เอาไปแลกตัวสีแดงในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ เออ เพราะว่าวันเนี้ยผมว่ายังไงก็ชนะง่ายๆเลย เพราะว่าตัวละครมันเก่งอยู่นะตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี่ย อ่า ตัวนี้เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวจระเข้ อ่ะประมาณนี้นะสฟิงค์เราปล่อยปุ๊บเนี่ยพันธมิตรอะไรเห็นไหมไหมเห็นไหมไอ้จระเข้มันเด้งเลือดสู้เลยนะเห็นไหมเด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้เนี่ยจระเข้มันเก่งนะเก่งกว่าไอ้ตัวแท้งอีกเนี่ยเก่งกว่าแท้งอีกเห็นไหมจระเข้นี่คือโนหนึ่งครับเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเออไอตัวไอตัวจระเข้หน้าเอามาไว้เห็นไหมชนะแล้วนะครับนี่ง่ายๆเลย ปรับรับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไว้แลกตัวตัวสีแดงต่อนะครับ จระเข้ปล่อยตัวแท้งปล่อยใช่ไหมอ่าอันนี้เอาไว้สุดท้ายก่อน เอาแล้วผมไปก่อนเลยคราวนี้ เอาไปลงก่อนเฉย what the hell โอเคไม่เป็นไร เนี่ยเนี่ยเห็นไหมจระเข้มันยืนสู้เลยนะมันยืนสู้ฮิวยืนสู้ฮิวเลยเห็นไหมไอตัวไอตัวเนี้ยแท้งตายก่อนด้วยซ้ำนะ อ่าอันนี้เอาจระเข้ไปไว้ปึ๊บปึ๊บ เอาสฟิงค์ลงครับแล้วก็เอาแท้งไปยืนตรงข้างบนนะ สวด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 ตายไหมโอ้โหไม่ตายเหรออะไรวะเนี่ย นึกว่าจะล่วง เฮ้ยด่านนี้ยากด่านนี้ยากอยู่นะ เอาจระเข้ไปไว้บนเลย เนี่ยไอ้ลิงนี่คือ damage เฮ้ยมันฮิวเลือดได้ what the hell เอ้าเฮ้ยมันฮิวเลือดได้เหรอเนี่ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่แสดงว่าเราต้องอ่าด่านด่านด่านนรกสุดท้ายอ่ะด่านนรกด่านสามอ่ะต้องเคลียร์ไปทีละตัวเลยเพราะแม่งดูดเลือดได้ตอนแรกนึกว่ามันจะตายเร็วเฮ้ยมันดูดเลือดได้แสดงว่าเราต้องเคลียร์ไปทีละตัวครับ เอาไปไว้ที่เดียวกันเลย แล้วก็เอาตัวอื่นไปไปยืนแค่แบบรับ damage ช่วยเฉย อ่าเนี่ย เอาเคลียร์ไปทีละตัวเลยครับเคลียร์ไปทีละตัวเลย โอ้โหแล้วคือมันมีมันมีโต้กลับด้วยนะไอเนี่ย โอ้ มันมีโต้กลับอะแล้วแล้วไอตัวลิงของผมอะมันเจอโต้กลับร่วงเลยครับ โอเค เออไอตัวจระเข้อะสู้ได้ครับแต่ว่าลิงอะเจอพวกนักรบโต้กลับคือหน้าสั่นเลยนะ เออเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าเราตีมันอ่ะมันมันจะสะท้อนรัวๆตัวละครตัวหลังเราโดน damage กระจุยหมดเลยอ่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งมีโต้กลับลิงลิงลงด่านนี้ไม่ได้ครับร่วงโอเค เออเออเออไอ้ลิงเจอด่านนี้หนักเลยจระเข้เก่งมากนะเห็นไหมด่านพวกเนี้ยเพราะว่าจระเข้มันตีแรงใช่ไหมมันตีแรงและเมื่อเลือดมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันฮิวเลือดอีกหลอดนึงอ่ะ เออเอออู้ไหวไหมเนี่ย ไหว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 เอ้ยชนะก่อนโอเคสามดาวครับเอ้ยด่านนี้ยากสรุปเลยคือด่านสุดท้ายด่านนรกต้องเคลียร์ไปทีละตัวเพราะว่าตัวละครมันอะโจมตีเราช้าใช่ไหมมันเป็นสายนักรบใช่ไหมมันเป็นสายนักรบมันมีเนี่ย counter attack อะเราเอาไปตีมันอะมันแม่งสวนคืนรัวๆตัวหลังเราตายหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ทีละตัวแล้วก็ปล่อยให้ตัวข้างบนตัวข้างกลางอะไรของมันตีเราไปก่อนก็ได้เพราะมันตีไม่ค่อยแรงเออและแม่งฮิวเลือดได้ไอ้เหี้ยโคตรหนักเลยถ้าปล่อยไปตีแบบสามทางพร้อมกันยังไงก็แพ้ครับเออเพราะฮิวเลือดได้อ่า ด่านนี้หลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเก็บเหรียญตัวอันนี้ไว้อ่าเหรียญหมากของเราไว้เนี่ยเอาไว้แลกตัวละครสีแดงให้หมดเลยตัวละครสีแดงเนี่ยไม่ต้องคิดแลกให้แม่งหมดเลยแต่เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจอีกทีนึงแล้วกันว่าเราควรแลกตัวไหนก่อนนะครับแต่สำหรับผมนะตัวสีเหลืองปัจจุบันที่ผมคิดว่าเก่งมากๆคือสฟิงค์ อ่าแล้วก็ไอตัวจระเข้เนี่ย โอ พี มากแต่ว่าลิงอ่ะ เก่งด่านที่เจอจอมเวทแล้วก็ด่านที่เจอกับตัวนักธนูแม่งไปเจอนักรบไอ้เหี้ยเจอสวนคือหน้าสั่นอ่ะปั๊บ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 ตายก่อนเพื่อนเพราะเราตีเร็วไงใช่ไหมแล้วเราเจอตีสวนอ่าแสดงว่าถ้าเราเจอพวกนักรบเราต้องใช้เราต้องใช้ stun ได้ไหมวะ stun ก็เดินสวนกลับอยู่ดีนะอ่าแสดงว่าเราต้องเอาตัวนี้ได้ทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้นอ่าแสดงว่าหลังๆอาจจะต้องมีการจัดตัวอ่าวันที่สองเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ